สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kun OIL Channel นะคะ วันนี้เราจะมากับหัวข้อที่หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าจุลินทรีย์น้ำแดงเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงกับบ่อกุ้งนะคะ แล้วทำไมเราต้องใช้ เราจะใช้หรือไม่ใช้มีผลดีหรือไม่ดียังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปให้ฟังนะคะ จุลินทรีย์น้ำแดงที่เราพูดกันในวงการการเลี้ยงกุ้งนะคะ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานั่นเองนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยสรรพคุณเขามีมากมาย ไม่ว่าจะใช้กับพืช หรือว่าใช้กับสัตว์ หรือว่าใช้กับน้ำเนี่ยเขาสามารถที่จะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะพูดถึงการใช้ในบ่อกุ้งเป็นหลักนะคะสรรพคุณหลักๆที่นิยมเอาจุลินทรีย์น้ำแดงมาใช้ในบ่อกุ้งนะคะ คือเขาจะไปลดในส่วนของของเสียทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอมโมเนียไนไตรท์หรือแก๊สไข่เน่านะคะ เพราะว่าเขาจะกินแก๊สไข่เน่าเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปลดของเสียที่พื้นบ่อได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ซึ่งจุลินทรีย์หลายๆตัวเนี่ยไม่สามารถทำงานได้แบบนี้นะคะเนื่องด้วยจุลินทรีย์น้ำแดงนะคะ เขาไม่ได้ใช้ออกซิเจนเพื่อการเจริญเติบโตนะคะ เขาจึงสามารถลงไปที่พื้นบ่อได้เลยนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับจุลินทรีย์หลายๆตัวที่ต้องใช้ออกซิเจนในการเจริญเติบโต จึงไม่สามารถทำงานได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลย เพราะว่าทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเหลือคราบกุ้งขี้กุ้ง หรือว่าสารเคมีต่างๆที่เราใส่ลงไปเนี่ยล้วนจะลงไปอยู่ที่ก้นบ่อทั้งหมดเลยนะคะ ทำให้เป็นการหมักหมมแล้วก็เกิดเป็นของเสีย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าจุลินทรีย์น้ำแดงเนี่ยจึงมาตอบโจทย์ในเรื่องของตรงนี้นะคะ ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ทุกคนน่าจะพอทราบแล้วนะคะ ว่าจุลินทรีย์น้ำแดงเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆในการเลี้ยงกุ้งเลยนะคะ ซึ่งการใส่เราควรจะใส่สม่ำเสมอตั้งแต่การเลี้ยงกุ้งเลยนะคะ อย่ารอให้มีของเสียเกิดขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเอามาใส่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นตัวจุลินทรีย์นะ จะต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโต แล้วก็ใช้เวลาในการทำงานนะคะ จะมาแก้ไขปัญหาให้แบบเฉียบพลันเลยเนี่ยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มจำนวนไว้อยู่เรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มปล่อยกุ้งนะคะ เราก็ต้องเริ่มใช้จุลินทรีย์เลยนะคะ หลายๆคนก็คงทราบดีอยู่แล้วนะคะ ว่าจุลินทรีย์น้ำแดงเนี่ยเกิดมาได้จากการหมักหมมของแก๊สไข่เน่านะคะ หรือว่าเกิดมาได้จากไข่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ การหมักด้วยไข่เนี่ยเราต้องมีการทดสอบก่อนนะคะ ว่าเขาเนี่ยหมดในเรื่องของแก๊สไข่เน่าเรียบร้อยแล้วถึงจะเอาไปใส่ในบ่อนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยจากที่เราจะได้ประโยชน์จากจุลินทรีย์น้ำแดงนะคะ กลายเป็นว่าเราใส่แก๊สไข่เน่าลงไปในบ่อเพิ่มนะคะเคยมีไหมคะว่าใครใส่จุลินทรีย์น้ำแดงบ่อยมากบ่อยมากบ่อยมาก แต่ว่าของเสียก็ไม่ลดเลย นั่นเป็นเพราะว่าเราใส่แก๊สไข่เน่าลงไปเพิ่มให้ในบ่อของเรานั่นเองนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าสิ่งที่เราหมักไว้เนี่ยที่เราเรียกว่าจุลินทรีย์น้ำแดงแม้ว่าจะมีสีแดง แต่ว่ายังมีแก๊สไข่เน่าปนเปื้อนอยู่หรือไม่นะคะ เรามีวิธีการทดสอบง่ายๆมาทำให้ทุกคนได้ดูนะคะ ถ้าในบ่อของเราเนี่ยนะคะ มีน้ำที่มีไนไตรท์นะคะ เราใช้น้ำที่เรามีไนไตรท์เนี่ยนะคะนำมาทดสอบได้เลยนะคะ ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งกับน้ำแดงนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรารู้ว่าจุลินทรีย์น้ำแดงเราเนี่ยมีตัวไหมหรือเป็นแค่แก๊สไข่เน่านะคะ วิธีทำก็คือเราเนี่ยจะเอาในส่วนของน้ำที่มีแอมโมเนียไนไตรท์เนี่ยหรือมีไนไตรท์เนี่ยนะคะ หยดก่อนทดสอบก่อนว่ามีเท่าไหร่แล้วเราก็ใส่ในอัตราส่วน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ เทียบกันกับตัวน้ำแดงใน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เท่าๆกันนะคะ แล้วก็เทรวมกัน จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการทดสอบด้วยตัว test kit ในการทดสอบไนไตรท์นะคะ ถ้าหากว่า น้ำแดงของเราเนี่ยมีตัวจุลินทรีย์อยู่เนี่ยนะคะ เขาจะสามารถลดไนไตรท์ตรงนี้ได้เมื่อเทียบกับตัวตั้งต้นที่เราทดสอบก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะ ถ้าใครสงสัยก็ทำตามแบบในคลิปได้เลยนะคะ อันนี้เป็นคลิปในการทดสอบจุลินทรีย์น้ำแดงนะคะ จุลินทรีย์น้ำแดงเนี่ยเราสามารถหมักเองก็ได้นะคะ หรือว่าซื้อก็ได้นะ แต่ว่าก็เลือกอันที่เราลดต้นทุนแล้วก็สามารถเห็นผลได้ชัดเจนนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ลงไปในบ่อนะ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยการที่เราตั้งใจมีความตั้งใจดีๆเนี่ยที่จะทำให้แอมโมเนียไนไตรท์ในบ่อเราลดลงเนี่ยกลับกลายเป็นการที่เราเพิ่มแอมโมเนียไนไตรท์เพิ่มเข้าไปนะคะ ก็อยากให้ทุกคนทดสอบตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อความชัวร์แล้วก็ความปลอดภัยที่สุดสำหรับกุ้งของเรานั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ต้องการลดต้นทุนแล้วก็ไม่อยากคิดสูตรในเรื่องของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเองนะคะ เรามีตัวนี้มาแนะนำนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวจุลินทรีย์หมักเองนะคะ ซึ่งหนึ่งชุดเนี่ยจะหมักได้หนึ่งร้อยลิตรนะคะ ก็จะใช้ได้ประมาณเอ่อสิบไร่ขึ้นไปนะคะ วิธีการใช้ก็คือ ห้าถึงสิบ ลิตรต่อต่อบ่อหนึ่งไร่นั่นเองนะคะ วิธีการหมักก็คือ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะ โดยที่ทุกคนไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ แค่มีถังมีน้ำแล้วก็มีไม้คนนะคะ ในหนึ่งชุดเนี่ยเขาก็จะมีประกอบไปด้วยเนี่ยหัวเชื้อแล้วก็อาหารเลี้ยงเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ในสูตรนี้เนี่ยอาหารเลี้ยงเชื้อเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นหลักของของแกนการทำจุลินทรีย์น้ำแดงเลยนะคะ เพราะว่าอาหารเลี้ยงเชื้อตัวนี้เนี่ยสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการลดไนไตรท์ได้เป็นอย่างดีเลย ก็อยากให้ทุกคนลองทดสอบดูนะคะ เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยนิยมใช้ในฟาร์มเป็นจำนวนมากนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ หรือมองว่าเป็นประโยชน์นะคะ ก็แชร์ออกไปให้เพื่อนๆนะคะ ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ ก็สามารถกดติดตามช่อง Kun OIL Channel ไว้ได้เลยนะคะ เราจะมาอัพคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งแบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ